ค่ะมาดูอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเป็นไหมพรมสีพายนะคะ อันนี้ใช้สีแดงกับสีขาว อันนี้เป็นแบบคอตตอนนะคะ แล้วก็เข็ม เข็มเบอร์ห้า เข็มเบอร์ห้า สีทองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เราจะถักโซ่ให้ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ โซ่ค่ะ นี้โซ่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อนๆก็ถักให้ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ โซ่นะคะ ค่ะ เมื่อถักมาได้ เจ็ดสิบสี่ โซ่แล้วนะคะ เราจะไปแถวที่สอง โดยที่เราจะถัก F นะคะ แถวที่สองให้ได้ทั้งหมด แปด หลัก รวมกับโซ่นะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด เก้า หลัก เรามาลงช่องที่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาลงช่องที่สี่นะคะ รวมกับโซ่ก็เป็นสองนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้าค่ะ ได้ทั้งหมดเก้าหลัก รวมกับโซ่ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะขั้นด้วยโซ่สองค่ะ จากนั้นเราจะถัก F นะคะ ในหลักถัดไป ให้ได้ทั้งหมด สิบแปด หลักนะคะ นี้หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง เพื่อนๆถักไปให้ได้ สิบแปด หลักค่ะ ค่ะ ตรงนี้ได้ สิบแปด แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาถักมุมด้านนี้ขั้นด้วยโซ่สองค่ะ แล้วก็ถัก F ในช่องถัดไป แถวนี้ก็ถัก F ให้ได้ทั้งหมด สิบแปด หลักนะคะ ค่ะ ก็ได้ สิบแปด หลักตรงนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ขั้นด้วยโซ่สองค่ะ แล้วก็ถัก F ในหลักถัดไป แถวนี้ก็ถักทั้งหมด สิบแปด หลักเหมือนกันค่ะ ค่ะ ตรงนี้เราก็ได้สิบแปดหลักแล้วนะคะ ต่อไปเราจะขั้นด้วยโซ่สองค่ะ แล้วเราก็ถัก F ที่เหลือนะคะ ทั้งหมดเก้าหลักค่ะ ค่ะ สำหรับแถวนี้นะคะ ก็ถักเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความเรียบร้อย เริ่มจากครั้งแรกตรงนี้นะคะ จะรวมกับโซ่ด้วยทั้งหมดเก้าหลักค่ะ ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วตรงนี้ก็ได้สิบแปดหลักนะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง ตรงนี้ก็ได้สิบแปดหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็มาสิบแปดหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง สุดท้ายก็เก้าหลักค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะขึ้นแถวที่สองกัน ขึ้นโซ่สามค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับนะคะ ต่อไปเราจะถัก F มาจนถึงมุมตรงนี้เลยนะคะ ถักไปทีละหลัก ถักไปทีละหลักตรงนี้นะคะ จะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็ยังจะเท่ากับแถวข้างล่างนะคะ แต่เราจะมาลงคอหนึ่งคอหรือ F สองหลัก ลงในช่องตรงนี้ค่ะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง เราจะขั้นด้วยโซ่สองค่ะ จากนั้นเราก็ลง F สองหลักลงในช่องเดิม แบบนี้นะคะ ตรงมุมจะได้เป็นแบบนี้นะคะ ที่เหลือเพื่อนก็ถัก ยาวทีละหลัก ยาวมาถึงมุมตรงนี้เลยนะคะ พอถึงมุมตรงนี้ก็ลง เอฟ สองหลัก คั่นด้วยโซ่สอง แล้วก็ เอฟ สองหลักลงในช่องเดิม แล้วที่เหลือก็ถักยาวมา ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ คอหนึ่งคอหรือ เอฟ สองหลัก คั่นโซ่สอง แล้วก็ เอฟ สองหลัก อันนี้ก็ถักมาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะตรงท้ายแถว ค่ะ ก็ถักจบแถวที่สองนะคะ ตรงนี้มันจะได้ทั้งหมดรวมกับโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะคะ รวมถึงในช่องตรงนี้ด้วย ส่วนที่เป็นตรงนี้จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สาม สี่ ห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด เก้า สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อันนี้จะได้ ยี่สิบสอง นะคะ ตรงนี้ก็ ยี่สิบสอง ตรงนี้ก็ ยี่สิบสอง ตรงนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ด ค่ะ เรามาขึ้นแถวที่สามกันเลยนะคะ โซ่สามค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับ อันนี้เราก็จะถัก พอหนึ่งคอหรือ เอฟ เหมือนเดิมนะคะ ไปจนถึงมุม ถักมาจนถึงมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัก เอฟ สองหลัก ลงในช่องตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง คั่นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงสองหลักลงในช่องเดิมค่ะ ที่เหลือเพื่อนๆก็สามารถถักไปได้เลยนะคะ ค่ะก็จบแถวนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อแถวถัดไปเลยนะคะ ขึ้นโซ่สามค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับมานะคะ แล้วเราก็ถัก เอฟ ไปเลยค่ะ ถักมาจนถึงมุมตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ลงในช่องตรงนี้สองหลัก แล้วก็คั่นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงสองหลัก ค่ะ ที่เหลือก็ถักมาเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จบแถวที่สี่นะคะ จบแถวที่สี่นะคะ ตรงนี้มันจะได้ทั้งหมดสิบห้าหลัก สิบห้าหลักนะคะ ส่วนด้านนี้จะได้ทั้งหมดสามสิบ ฝั่งนี้ก็สามสิบนะคะ ตรงนี้ก็ได้สามสิบ ตรงนี้ก็จะเป็นสิบห้าหลัก ค่ะ เรามาถักแถวที่ห้าแถวสุดท้ายแล้วนะคะ ขึ้นโซ่สาม พลิกงานกลับมาค่ะ แล้วเราก็ถัก F เหมือนเดิมนะคะ ไปจนถึงตรง ตรง ตรงมุมเลยนะคะ มาถึงตรงมุมก็ถักเหมือนเดิมค่ะ F สองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ F สองหลัก แถวที่ห้าสุดท้ายตรงนี้จะได้ทั้งหมดสิบเจ็ดหลักนะคะ แต่ถ้าเป็นฝั่งนี้ถ้าคูณสองก็จะได้ทั้งหมดสามสิบสี่ สามสิบสี่ สามสิบสี่ แล้วก็สิบเจ็ด นี้ก็ถักไปเลยนะคะ ค่ะนี้ก็จบแถวที่ห้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่หกนะคะ ขึ้นโซ่สามค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับมา อันนี้เราก็ถัก F หรือพอหนึ่งคอเหมือนเดิมนะคะ ก็ถักมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้ก็ถัก มาจนถึง ตรงนี้แล้วนะคะ เราจะพับ พับมาอย่างนี้นะคะ ลืมไปค่ะ เดี๋ยวเราถักลงในช่องตรงนี้อีกสองหลัก อันนี้เราได้สองหลักนะคะ พับลงมาอย่างนี้ เพื่อที่เราจะมาประกบ เชื่อมต่อกับฝั่งด้านนี้นะคะ ประกบอย่างนี้นะคะ เราจะขึ้นโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นเรามาถักตรงด้านนี้นะคะ ลงพอหนึ่งคอ หรือ F นะคะ สองหลัก ก็จะได้เป็นตรงนี้เป็นวงเป็นแขนนะคะ จากนั้นเพื่อนก็ถัก F หรือพอหนึ่งคอ ไปอีกแขนด้านหนึ่งอะนะคะ ถักมาตรงนี้นะคะ ค่ะ เราถักมาจนถึงตรงฝั่งนี้แล้วนะคะ แล้วก็ F สองหลักลงตรงมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่ห้าค่ะ อันนี้จะเป็นแขนอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาตรงนี้ค่ะ ถักเป็น F สองหลัก แล้วก็ที่เหลือก็ถักเป็น F มาจนจบแถวเลยนะคะ